การวัดผลเป็นขั้นตอนสำคัญของการทำการตลาดนะครับ เพราะทำให้เรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพไหม มันถูกที่ถูกทางหรือเปล่า มันได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า และตรงนี้เองก็จะบอกว่าถ้าใครวัดผลผิดก็สามารถทำให้เราเนี่ยตัดสินใจผิดๆได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าผู้ประกอบการหลายคนจะถาม และเราควรจะวัดผลอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างที่ธุรกิจควรจะวัดเวลาเราพูดถึงเรื่องของการตลาด เราจะคุยกันใน episode นี้นะครับกับ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของการวัดผลนี้นะครับ ต้องอธิบายก่อนว่า episode นี้เนี่ยเราจะไม่ได้คุยกันเรื่องของ เค พี ไอ นะฮะ เพราะว่า เค พี ไอ เนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากทีเดียว ถ้าหากเราเอา เค พี ไอ ทั้งหมดเนี่ยมาคุยกันนะครับ <laughs> บอกเลยว่ายาวหนึ่งชั่วโมงก็ไม่จบ แต่เราจะคุยกันว่าโดยหลักการเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราควรจะโฟกัสนะในของธุรกิจเนี่ยนะครับ และเราสามารถใช้เป็นเหมือนแหล่งข้อมูลในการที่จะประเมินได้ว่าการตลาดของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพไหมเนี่ยนะครับ เขาก็ดูอยู่บนพื้นฐานของเนี่ยฮะประมาณ ห้า เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งคืออะไรนะฮะ ก็คือยอดขายนั่นแหละ เอาแน่นอนครับ ถ้าเกิดเราทำการตลาดเนี่ย เราก็คงอยากจะคาดหวังผลกระทบที่เกิดขึ้นกับยอดขายใช่ไหม ซึ่งเราก็มีการดูแล้วครับว่ายอดขายเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะฮะ ตรงนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก่อนว่า คนจะบอกว่า เฮ้ย ยอดขายต้องเพิ่มขึ้นเสมอไป ผมบอกว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นนะ บางทียอดขายเท่าเดิมเนี่ยก็สามารถเรียกว่าประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดเรามองว่า ธุรกิจเนี่ยอยู่ช่วงขาลง หรืออุตสาหกรรมเนี่ยเป็นช่วงของการแบบว่ามีมีปัญหากำลังซบเซาเนี่ยถ้าเกิดธุรกิจของเราสามารถที่จะประคองตัวต่อไปได้ มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะไปดูว่าเฮ้ยยอดขายเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับจากการตลาดที่เราทำอยู่เนี่ยแล้วยอดขายเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างที่เราต้องการไหมหรือไม่นะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเลยนะครับคือการมองเรื่องของฝั่งยอดขาย อันที่สองเนี่ยก็เรื่องเรื่องของการดูว่าลูกค้านะครับมี feedback อย่างไรกับตัวธุรกิจนะลูกค้าเนี่ยให้ความเห็นอย่างไรนะครับลูกค้าให้คะแนนอย่างไร ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของการใช้หน่วยวัดเช่นนะครับ เอ็น พี เอส score ซี แซท score หรืออื่นๆที่มากมายนะครับถามว่าทำไมเขาโฟกัสเรื่องนี้ เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับการตลาดเนี่ยอาจจะเรียกว่าโฟกัสเรื่องยอดขายแล้วแต่ก่อนจะไปยอดขายเนี่ยมันมีเรื่องของประสบการณ์กับตัวลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะถามบอกว่าเอ้ยแล้วลูกค้ามีความพึงพอใจอย่างไรนะครับกับธุรกิจของเรา ลูกค้ามีประสบการณ์อย่างไรกับการตลาดของเรา เช่น เห็นโฆษณาไหม ลูกค้ารู้สึกยังไงกับโฆษณาของเรา รู้สึกยังไงกับแบรนด์ของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเป็นการดูแล้วนะครับว่า customer feedback นะ มุมมองของลูกค้าที่มีต่อธุรกิจเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างกันเองนะ อันนี้คือมุมมองที่สองนะครับ มุมมองที่สามมันคือมุมมองเขาเรียกว่า benchmark benchmark คือการแล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบกับคู่แข่งล่ะ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับคนในอื่นๆในอุตสาหกรรมล่ะ เรามี เรียกว่าการตลาดนะฮะ เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะฮะเราอาจจะ ดูภูมิใจของเรานะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูคู่แข่งเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยคู่แข่งเนี่ยนะครับไปไกลกว่าเราเยอะมากนะหรือคู่แข่งเนี่ยนะฮะอาจจะทำได้ใกล้เคียงกับเรานะครับแต่เรารู้ว่าเขาใช้เงินน้อยกว่าก็แปลว่าเฮ้ยงั้น marketing ของเราเนี่ยอาจจะแบบว่าฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่าเป็นต้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยนะครับการ benchmark เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ใช้นะครับในการเปรียบเทียบนะฮะระหว่างตัวเรากับคู่แข่งหรือบางทีก็ตัวเรากับตัวเรียกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในอุตสาหกรรมนั่นแหละเช่นนะครับเรื่องของงบประมาณการตลาดนะครับวิธีการทำการตลาดต่างๆไปหรือเสียงตอบรับที่เราจะเห็นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าใครติดตามผมจะรู้ดีว่าผมจะพูดเสมอว่าการเทียบกับคู่แข่งเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะมีเรียกว่าความละเอียดอ่อนนิดนึงแล้วกันเพราะว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเวลาเราเทียบกับคู่แข่งเนี่ยคือเราเห็นสิ่งที่เรียกว่า marketing tactic หรือ marketing execution ก็คือเห็นว่าเขาทำอะไรใช่ไหมฮะหรือบางครั้งเราก็จะเห็นเรื่องยอดขายเราเห็นอะไรต่างๆไปแต่เราไม่รู้กลยุทธ์ของเขานะเราไม่รู้กลยุทธ์ของเขาหรือเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าหลังบ้านของเขาเนี่ยนะครับเขาได้ผลอย่างไรหรือเขามีที่มาที่ไปอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทียบกันแบบว่าเขาเรียกว่า Apple to Apple เนี่ยนะครับอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะฮะในหนังสือบางบางเล่มเนี่ยจะถูกพูดพูดเลยว่าการเทียบกับคู่แข่งเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงสูงอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้นะครับเพราะเราไม่เห็น strategy ของคู่แข่งอันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงละกันเพราะว่า ถ้าผมเปรียบเทียบง่ายๆนะเหมือนกับเราเห็นแบรนด์สองแบรนด์เนี่ยทำสิ่งที่ชื่อว่า Facebook Page เนี่ย Facebook Page ของแบรนด์แบรนด์แรกเนี่ยตั้งใจไว้ว่าเราจะปิดการขาย Facebook Page ที่สองเนี่ยต้องการจะเน้นเรื่องของการสร้าง awareness สร้าง engagement เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นภาพของของสอง Facebook Page เนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าใจตรงนี้แล้วเรารีบเรียกว่าวัดผลกันแบบชนโป้งเลยเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เราบอกว่าเฮ้ย Facebook Page เนี่ยดูสิเขาดีมากๆเลยนะครับของเราทำไมเราทำไม่ได้แบบเขาซึ่งบางทีเพราะว่าเขามีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเรื่องที่สามนะครับเรื่องของการเทียบคู่แข่งก็ระวังไว้แล้วกันนะครับไม่ได้บอกว่าเทียบไม่ได้นะเทียบได้นะครับแต่เราก็ต้องเทียบบนที่เรามีเรียกว่าตระหนักรู้แล้วกันว่าเรื่องไหนควรเทียบเรื่องไหนเทียบได้แต่ต้องมีดอกจันเอาไว้นะ นะครับอันที่สี่นะครับมันก็คือเรื่องของ operation efficiency นะครับก็คือดูเรื่องของประสิทธิภาพนะในการดำเนินงานของเรานั่นเองนะครับตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของยอดขายไม่ได้เกี่ยวกับ customer feedback นะครับแต่เรากำลังพยายามดูว่าในกระบวนการดำเนินนะฮะดำเนินธุรกิจหรือดำเนินทางการตลาดเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพอย่างไรนะฮะมันทำแล้วเรียกว่าอ่าเรียกว่ามันรวดเร็วไหมนะครับมันทำแล้วมันสิ้นเปลืองมากเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีการคำนวณแล้วนะฮะว่าเช่นเฮ้ยทีมงานเรามีเท่านี้เนี่ยนะครับเราสร้างนะครับงานออกมาได้เท่าไหร่ มันสร้างออกมาได้คุ้มค่าไหมนะครับเรามีต้นทุนเท่าไหร่ออกไป แล้วเราผลิตงานออกไปเท่าไหร่ผลิตการตลาดออกไปเท่าไหร่พวกนี้ก็เรื่องของการประเมินเรื่องของประสิทธิภาพนะฮะประสิทธิภาพของการทำงานในงานการตลาดนะครับบางคนอาจจะประยุกต์ไปเรื่องของประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจด้วยก็ได้นะตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดธุรกิจของเราเนี่ยอ่ะมีทีมงานอยู่สิบคน คำถามคือสิบคนที่ว่าเนี่ยเราสามารถสร้างให้เกิดงานเนี่ยนะครับหรือสร้างให้เกิด product สร้างให้เกิดตัวสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับได้คุ้มค่าไหมนะครับอย่าไปพูดว่าขายนะเราพูดแค่ว่าสิบคนเนี่ยสามารถสร้างงานได้คุ้มค่าหรือเปล่านะครับหรือปรากฏว่าง <laughs> สิบคนนี้มีว่างใช่ไหมฮะแบบว่าเออนั่งตบยุงนะครับหรือบางทีนั่งเล่นเกมก็แปลว่าเฮ้ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างใช่ไหมนะเราต้องไปคุยกันต่อนะครับแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาว่างนะฮะหรือเขาทำแล้วเรียกว่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็ต้องไปเจาะกันนี่คือเรื่องของ operation efficiency นะครับผม แบบที่ห้าเนี่ยนะครับบางทีมันก็คือเรื่องของการวัดด้วยดูเรื่องของ metric ที่เรียกว่าเห็นนะครับแล้วก็เรียกว่าจับต้องได้นะครับซึ่งพวกนี้มันดีเป็นเรื่องของการวัดกับพวกตัวเลขที่เราเห็นกันในตามพวกแพลตฟอร์มต่างๆเช่น reach นะครับ traffic อ่ะใช่ไหมฮะ คนเข้าเว็บอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นออฟไลน์ก็เช่นอะไรนะเช่นเรื่องของ traffic คนเข้าร้านเป็นอย่างไรนะครับผมเรื่องของคนสาย call center เข้ามาเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็น metric ของการวัดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยบอกว่า เออเฮ้ยบางทีเนี่ยนะครับนอกจากยอดขายแล้วเนี่ยมันจะมีเรียกว่า action นะครับอื่นๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางของการตลาดด้วยเหมือนกันนะมันจะมีเรื่องของจำนวนสายที่โทรเข้ามาจำนวน message ที่คนทักเข้ามานะครับจำนวนคน add สินค้าเข้าตะกร้านะครับเรื่องของคนที่เรียกว่าเดินเข้ามาสอบถามในร้านว่าไปพวกนี้คือการพยายามดูนะครับว่าในกระบวนการที่เราทำการตลาดเนี่ยคือการตลาดมันคือการถ้าเกิดมุมมุมหนึ่งนะมันก็คือเรื่องของการเปลี่ยนจากคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้าให้มาเป็นลูกค้าใช่ปะและระหว่างทางเนี่ยมันมี action อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับที่เราสามารถตรวจจับได้แล้วเราก็เอาตัวเลขพวกเนี้ยนะครับหรือเอาสัญญาณพวกเนี้ยมาประเมินนั่นแหละว่าไอ้ที่เราทำการตลาดอยู่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพไหมนั่นเองนะครับโอเคนะฮะนั่นก็คือเอ่อเรียกว่าห้ามุมมองนะครับที่เขามักจะถามกันบ่อยๆเวลาเราวิเคราะห์เรื่องของประสิทธิภาพนะครับในการทำการตลาดนะครับหรือบางคนสามารถเรียกว่าต่อยอดไปเรื่องของการทำธุรกิจก็ว่าได้นะครับแต่ผมบอกก่อนนะถ้าทำธุรถ้าเกิดเรื่องของการประเมินธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีข้อมูลอื่นๆอีกที่ต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับแต่อ่ะ ถ้าเราแนะนำ ผู้ประกอบการเร็วๆวันนี้เรื่องที่หนึ่งคืออะไรอ่ะชัวร์นะครับยอดขายคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรื่องสองนะครับ ลูกค้าของคุณให้ feedback ของคุณอย่างไรใช่ไหมฮะเรื่องที่สามนะครับเทียบกับคนอื่นในตลาดของคุณนะครับ คุณอยู่ตรงไหนนะครับคุณคุณแข่งกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับไม่ต้องชนะก็ได้นะแต่แบบว่าเออเฮ้ยเราเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยเราเราเป็นอย่างไรนะครับอ่ สี่ นะครับเรื่องของประสิทธิภาพนะครับในการดำเนินการ operation efficiency นะครับผมแล้วก็ ห้า ก็คือเรื่องของการ track นะครับ metric สำคัญสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในการตลาดหรือในธุรกิจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าเรื่องเนี้ยนะครับเราก็จะแนะนำผู้ประกอบการว่ากลับไปดูแล้วกลับไปมาวิเคราะห์เยอะๆนะครับทำไมบอกจะมีถ้ามีห้าอันมันมีมันมีประเด็นอย่างนี้ฮะเพราะถ้าเกิดว่าเรามองแค่ area ใด area หนึ่งเนี่ยมันอาจจะหลงทางได้ถามว่ายังไงเช่นสมมุติถ้าเกิดเราบอกว่าเราโฟกัสที่ยอดขายแต่เราไม่ดู operation efficiency เราอาจจะได้ยอดขายเยอะแต่นะฮะเราได้ยอดขายเยอะแต่กระบวนการดำเนินงานของเราเนี่ยสิ้นเปลืองสุดท้ายหักลบไปมากำไรเหลือนิดเดียวเป็นต้น <laughs> ใช่ไหมฮะอ่านี่อันนี้ก็เป็นแบบเรื่องของการว่าถ้าเราโฟกัสแค่แกนใดแกนหนึ่งโดยที่ไม่วิเคราะห์ภาพรวมแล้วอาจจะเป็นปัญหาได้บางครั้งเราอาจจะได้ยอดขายเยอะแต่ลูกค้าไม่ค่อยพึงพอใจนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นการเรียกว่าทำการตลาดที่อาจจะไม่ยั่งยืนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์กันให้ดีๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันว่านี่คือแกนนะครับที่แนะนำให้ผู้ประกอบการนะฮะหรือนักการตลาดวิเคราะห์ดูแล้วกันแล้วลองดูว่าวันนี้นะครับที่ธุรกิจคุณทำอยู่เนี่ยคุณวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของไอ้ห้าข้อนี้ได้ดีขนาดไหนโอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครมีประเด็นอื่นๆอะไรน่าสนใจนะครับคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับแล้วติดตามกันไปสดหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ